เริ่มเลยไหมคะ
พอเราเริ่มได้เลยพอเราเริ่มได้เลย
ค่ะ เด็กหน่อยสกูสกคนเด้อค่ะมือนี่คู่เปิดร้านตำบักฮุงเด้อนี่มาสิแตกกันเป็นหยังไก่ย่างส้มตำนัวๆค่ะนัวหรือกิหลีกินแล้วหัวโลกหัวโลนหมดพงโซโลนมันหลายเนาะพวกเธอรีบมากินนะนักเรียนนะ ครูรออยู่จ้า สวัสดีค่ะ ชื่อแตงโมแซ่บเวอร์นะคะ ประกอบธุรกิจร้านส้มตำค่ะ แตงโมแซ่บเวอร์ไก่ย่างส้มตำค่ะที่ขอนแก่น แฟนคลับมาก่อนส้มตำคือเราทำคลิปก่อนค่ะเราทำคลิปแบบสนุกสนานก่อน ขวดปอขวดแม่มันนี่ฝนก็จะมาจืดมาแข็งอย่างก็นอกกันเนี่ยจะ
เอาแม่ผอไปใส่มา
โอ้ยฝนตกห้ามคุณในมือลม
<laughs>
โชคดีละทางครอบครัวเรามีลูกชาย2คนค่ะลูกชาย2คนเป็นแบบเดียวกันหมดเลยนะคะเรียกพี่สาวแล้วกันน้องเขาเป็นแบบเพศแบบเราแล้วเขาทำอาหารเก่งแล้วบอกว่าโอ้ทำอร่อยทุกอย่างคิดสูตรปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย ตำชิมมันอยู่2คนนะคะก่อนที่จะมาเปิดร้านอ่ะแล้วอุ้ยรสชาตินี่โอเคไหมปลาร้านี่อร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปรี้ยวหวานเผ็ดนัวค่ะมาหมดเลย เยี่ยมเลยค่ะ ก็เลยชวนว่าเราเปิดร้านยำร้านส้มตำเล็กๆไหมก็เลยชวนกันเปิดที่ในมขนะคะ แฟนคลับเราก็ร้านอยู่ตรงไหนคะอยากมาลองทานดูแล้วทีนี้มาทานดูก็น่าจะถูกปากลูกค้าก็เลยมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วโอ้โหคนเยอะขึ้นไปอีก แบบต่อคิวกันแบบตอนนั้นมีประมาณสัก40กว่าโต๊ะก็เต็มตลอดเลยช่วงนั้นนะคะแล้วทีนี้ก็เลย เราเดี๋ยวขออนุญาตแยกสาขาออกมาอีกไหมก็เลยแยกออกมาอีกสาขาที่2มาเปิดในเมืองขอนแก่นค่ะ จุดเด่นของร้านล่ะคะก็คือเป็น ไก่ย่างเขาสวนกวางเพราะบ้านอยู่ที่อำเภอเขาสวนกวางค่ะ เพราะที่บ้านแบบ เคยทำไก่ย่างขายมาก่อนมีส้มตำเมนูเด็ดๆเลยก็จะเป็นพวกส้มตำปูปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบตำหอยโข่งหอยนาอะไรที่มันแบบเป็นอีสานมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเมนู ตำป่าค่ะพี่ชอบมากตำป่า
ทำไมถึงชอบตำป่าคะ
แบบว่าคือตำป่ามันก็จะมีหอยเชอรี่มีหน่อไม้ดองอะไรอย่างเงี้ยที่ตำลงไปแล้วก็มีขนมจีนโอ้ยมีหมูยอเขาจะใส่ลงไปในตำป่าพี่ชอบมากชอบทานตำป่าที่ร้านตัวเอง อุปสรรคเรามีเยอะมากค่ะมีเยอะมากแบบการดูแลลูกน้องพอร้านเราขายดีขึ้นเราก็ต้องเพิ่มลูกน้องมาไหนจะแม่ครัวไหนจะคนตำบ้างแหละคนย่างไก่บ้างแหละอะไรมีปัญหาตลอดเลยเดาใจเขาไม่ได้ค่ะว่าแบบเขาจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนมันเข้าๆออกๆอะค่ะคนงานของเราอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยวันนี้คนย่างไก่เขาไม่มานะต้องทำยังไงเราต้องแก้ปัญหายังไง เด็กเสิร์ฟเราไม่พอนะเราต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบลูกค้าแบบ อันนี้หวานไปเค็มไปเขาก็จะทักบอกทางเพจเราโอ้พนักงานต้อนรับไม่สุภาพอะไรเงี้ยพี่ก็แบบเริ่มแล้ววีนแล้วค่ะแม่เจ้าของร้านต้องวีนลูกน้องแล้วอะไร ค่ะแบบพยายามแบ่งเวลามาพอเรามีงานคือเราก็ต้องทำเพจเราด้วยทำคอนเทนต์เราด้วยตลอดถ้าเราไม่มีคอนเทนต์เราก็แบบมันก็จะหายไปอะค่ะเราต้องออกไปทำคลิปตลอดมีงานรีวิวตลอดพี่ต้องออกงานแบบ ออกงานตลอดเลยแล้วก็พยายามแบ่งมาจะเข้าร้านเกือบทุกวันนะคะแบบช่วงเที่ยงช่วงบ่ายอะไรอย่างเงี้ยอยู่สักชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะให้อยู่ทั้งวัน มันไม่ได้อะค่ะคือค่ะนอกจากวันไหนจะว่างจริงๆถึงจะอยู่ทั้งวัน คืออยากฝากใครที่แบบอุ้ยมีน้องทักมาถามหนูอยากทำคลิปแบบพี่แตงโมอยากทำอย่างนั้นคือคนเราทุกคนอ่ะมันมีความสามารถของตัวเองอยู่แล้วมันมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองอย่างเช่นคือพี่จะพูดจาอะไรออกไปมันก็น่าฟังมันก็น่าขำคือมันเป็นเสน่ห์ของใครของมันนะคะ ก็เลือกทางในที่ตัวเองชอบโอ้ยฉันอยากทำธุรกิจก็ลองดูไหมดู ฟังหลายๆคนที่เขาทำธุรกิจดีไหมว่าเขาทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยถามว่าพี่ทุกวันนี้พี่ก็ยังดูนะคนที่เขาประสบความสำเร็จพี่ก็ยังดูพี่ยังว่าเรามาปรับเปลี่ยน งานเราดีไหมธุรกิจเราต้องปรับเปลี่ยนแบบเหมือนของเขาไหมแล้วอุ้ยข้อนี้มันก็เหมือนของเราเลยนะเขาต้องเจอปัญหาแบบเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนมีความฝันอยู่แล้วแล้วถ้าลงมือทำอ่ะพี่เชื่อว่าทุกคนทำได้พี่ถึงลงมือทำไงครับแบบว่าโอ้พี่จะเป็นคนแบบว่าอ่ะทำก็คือทำลงมือทำโอเคทำอันนี้ใช่ไหมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบลงมือทำเลย